สวัสดีค่ะ วันนี้ยายไป เอเชียช็อป ไปได้ทุเรียนมาค่ะนะคะ ก็ อยากกินก็เลยได้ทุเรียนมานะคะ ได้มาหลายอย่าง ไปได้ปลาทูมาด้วย แล้วก็ เอ่ออะไรที่เราอยากกินน่ะ ก็ไปซื้อมาเก็บไว้นะคะ ก็ เป็นทุเรียนนะคะ อันนี้ก็คือ พูสวยนะคะ ได้พูสวยๆมานะคะ เดี๋ยวยายจะมาผ่าให้ดูนะคะ ทุเรียนลูกนี้ ยี่สิบห้ายูโรค่ะ ลูกนี้นะคะ ยี่สิบห้ายูโร